คนทุกคนต้องการมีความสุข ไม่ชอบทุกข์ด้วยกันทุกแห่งหน ย่อมรักสุขเกลียดทุกข์กันทุกคน ต้องดิ้นรนหาสุขทุกนาที บางคนทนหาสุขในทางชอบ หมั่นประกอบอาชีพทุกวิถี ประกอบกิจที่ควรล้วนแต่ดี เกิดมั่งมีสุขสันต์นิรันดร ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิกในรอบปีหกแปดนั้น ถือว่าเป็นปีที่มีความพลิกผัน ความผันผวน และการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตอยู่พอสมควร เพราะดาวพระเสาร์จะสถิตที่ภพเรือนปุตตะ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาท และดาวพฤหัสบดีที่จะสถิตภพเรือนมรณะ ซึ่งเป็นภพเรือนทุสถานภพที่เบียนลัคนานั้น ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทเช่นกัน แต่ในห้วงปีสองปีที่ผ่านมานี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆท่าน ดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าเล็งลัคนามาประมาณ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมานั้น บางท่านก็มีสัญญาในเรื่องของการเงิน มีคู่กรณีคู่ชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้อง และปีสองปีที่ผ่านมานั้น ดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเบียนภพเรือนพันธุ จตุโกณถึงลัคนา ก็ถือว่ามีปัญหาในเรื่องของอสังหา การบริหารจัดการครอบครัวญาติมิตรวงศาคณาญาติอยู่พอสมควร ซึ่งหากชาวลัคนาราศีพิจิกในรอบปีหกเจ็ดที่ผ่านมานี้ คนที่จรเข้ามาในชีวิตมาสัมพันธ์กับเจ้าชะตานั้น ก็อาจจะเอาบัญชีและเอกสารสัญญาต่างๆมากองตรงหน้า ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่สถิตเล็งลัคนาชาวพิจิกตลอดหนึ่งปีนั้น หากได้คู่ครองที่มีความมั่นคง หรือมีเสถียรภาพในทางการเงินนั้น ก็ถือว่าจะค้ำจุนทั้งความรักและความสัมพันธ์ไปได้อีกหลายปี แต่ในทางตรงกันข้าม หากมาพร้อมภาระและหนี้สิน และปัญหาที่เคยรุมเร้ากันมาก่อนนั้น ก็น่าจะสร้างความหนักอกหนักใจให้ชาวพิจิกอยู่พอสมควร เพราะดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ก็เบียนภพเรือนปุตตะและภพเรือนพันธุมาปีสองปีที่ผ่านมาแล้ว จึงเป็นช่วงเวลาที่มีความวุ่นวาย ฝุ่นตลบอบอวน ทั้งในเรื่องของบุตรหลานบริวารญาติมิตร การรีโนเวท การเสริม การต่อเติม การสร้างสรรค์ แต่ในเมื่อดาวพฤหัสบดีที่โคจรสถิตที่ภพเรือนมรณะ ในช่วงต้นปีนั้น ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทเช่นเดิม ในลักษณะคำนิยาม ในเรื่องของทรัพย์สินคงคลัง การบริหารกิจการความมั่นคงทางการเงิน ในเมื่อเป็นเกณฑ์พินทุบาทนั้น ก็แสดงถึงจุดช้ำจุดร้าวจุดแตกหัก จึงเป็นปีที่ชาวพิจิกนั้น ก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการกู้ยืมการจำนองการจำนำ และความไม่เป็นปกติของเสถียรภาพทางการเงิน ซึ่งชาวพิจิกนั้นหากไม่ร้อนเงินจนเกินตัว และเกินความสามารถของตนนั้น ก็ต้องระวังเกณฑ์พินทุบาท ที่ทางโหรเรียกว่ากระดุมพระพินทุบาท และดาวมฤตยูที่โคจรสถิตที่ภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาไปอีกเจ็ดปีนั้น ในเรื่องของคู่กรณีคู่สัญญา คู่ค้าคู่ธุรกิจที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามนั้น ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เสียทีเดียว ถึงที่สุดนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการถูกยึด การเรียกคืน และการล้มละลายในที่สุด ก็อาจจะเกิดคดีความในทางการเงินได้ ซึ่งเกณฑ์พินทุบาทที่ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ และเป็นประเช่นนี้ บุรพาจารย์โหรบางท่าน ก็อธิบายและให้คำนิยาม ในเรื่องของสิ่งที่เป็นของคนอื่น ทั้งการยอมเป็นหนี้ การลงทุนที่มาก ตลอดจนถึงการขยับขยายกิจการ หรือการแปรสภาพสินทรัพย์ใดๆนั้น ก็ต้องระวังการล้มเลิก ไม่ต่อเนื่องในทางธุรกิจ ก็อาจจะบั่นทอนเสถียรภาพในทางการเงิน และการคลังของเจ้าชะตาได้ เพราะดาวพระราหูที่จะสถิตเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนพันธุที่ราศีกุมนั้น ถือว่าพระราหูในตำแหน่งนี้นั้น ก็ถือว่าวนรอบเป็นเกษตรในรอบ สิบแปด ปี ที่ราหูจะสถิตที่ราศีกุม ซึ่งเป็นราศีธาตุลมนั้น ก็จึงยังไม่พ้นในเรื่องของความอยากความปรารถนา ที่เกี่ยวกับครอบครัวอสังหา การสร้างหลักฐานความมั่นคง ซึ่งชาวพิจิกเมื่อปีสองปีที่ผ่านมานี้ บางท่านที่มีรถ มีบ้าน มียวดยานพาหนะ หรือทรัพย์สินเงินทองใดๆที่แสวงหามาได้นั้น ก็มีโอกาสที่จะหาเพิ่ม เพราะดาวพระราหูเป็นเกษตรที่ภพเรือนพันธุ ถือว่าเป็นภพเรือนที่สี่ และจตุโกณถึงลัคนานั้น ก็ถือว่าส่งผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับชาวพิจิก ก็ถือว่าเป็นปีที่ชาวพิจิกนั้นใส่ใจครอบครัวมากขึ้น การเสริมการสร้าง การแต่งการรีโนเวท การขอสินเชื่อเครดิต ซึ่งในเมื่อมาตรฐานดาวระดับตรีเทพ ที่โคจรสถิตที่เบียนลัคนาเช่นนี้ ก็ถือว่ายอมสร้างเพื่อให้มี และยอมก่อเพื่อให้เป็น ก็คือเป็นรูปเป็นร่างของชีวิต แม้นจะมีชนักปักหลังอันเป็นภาระต่อเจ้าชะตานั้น ก็ขอให้ได้มีให้ได้สร้าง เพื่อให้ก่อดอกและก่อผลในอนาคตการเบื้องหน้า ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิก ในรอบปี หกแปด และปี หกเก้า นั้น ดาวพระเคราะห์ที่ส่งผลต่อลัคนาชัดเจนนั้น ก็น่าจะเป็นพระราหูและดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาชาวพิจิก เพราะดาวมฤตยูนั้นที่สถิตที่ภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั้น ก็จะสถิตที่ภพเรือนนี้ไปจนถึงปีเจ็ดสี่ ซึ่งก็ถือว่าโคจรที่ภพเรือนนี้อยู่เจ็ดปี ดาวมฤตยูนั้น ก็แสดงถึงในเรื่องของภัยอาเพศ การปรับเปลี่ยนวิถีความพลิกผันและความผันผวนต่างๆ ซึ่งดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาถึงตนุภพ คือตัวตนของท่านนั้น ก็ต้องระวังคนในหลายรูปแบบ ทั้งความสัมพันธ์แปลกๆ ที่เกิดจากความพิสดารความแปลกใหม่ ตลอดจนถึงคนแปลกหน้านั้น ก็ระวังจะได้คู่ที่ผิดฝาผิดตัว อันเป็นว่าไม่เข้าคู่กัน ไม่เข้าใจกัน ก็อาจจะเกิดปัญหาในชีวิตของคู่ครองของตนได้ ซึ่งดาวมฤตยูที่สถิตในภพเรือนนี้นั้น ก็ต้องระวังคนแปลกหน้า คนมีอิทธิพล หรือคนที่อยู่ในอำนาจ เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นคนที่มีสี ก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนการเบียดเบียน การเบียดบังต่อเจ้าชะตาได้ ซึ่งดาวมฤตยูที่สถิตที่ภพเรือนปัตตนินี้ บูรพาจารย์โหรหลายๆท่าน ก็แนะนำในเรื่องของการดูใจ การดูแลความสัมพันธ์ ทั้งคนรัก คนที่เป็นคู่กรณีคู่สัญญา และคู่พิพาทในทุกกรณี ซึ่งหากเลือกไม่ดี หรือคัดคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตนั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการหย่าร้าง การบั่นทอนกำลัง หรือความสะบั้นหันแหลกทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็เกรงว่าจะผูกรัดพันธนาการติดเนื่องเจ้าชะตาไปตลอดเจ็ดปีข้างหน้า ซึ่งดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาที่ภพเรือนปัตตนินี้ ก็ต้องตรวจดูดวงชะตาของท่าน หากดาวมฤตยูที่สถิตในราศีพฤษภซึ่งเป็นราศีธาตุดินนั้น หากดาวมฤตยูของดวงชะตาท่านใดนั้น สถิตอยู่ในราศีธาตุดินซึ่งเป็นอสีติธาตุหรือเป็นราศีธาตุน้ำซึ่งเป็นธาตุคู่มิตรนั้น ก็ถือว่าการจรของดาวมฤตยูในครั้งนี้ ก็ถือว่าให้คุณและคุณูปการต่อชาวพิจิกอยู่พอสมควร ซึ่งดาวมฤตยูก็จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ทั้งการติดต่อธุรกิจการค้าการเจรจาการขาย และก่อเกิดสิ่งแปลกใหม่แปลกตากับเจ้าชะตาเป็นอย่างมาก หากได้คู่ครองนั้นก็จะเป็นคู่ครองที่พลิกผันชีวิตของท่าน ที่มาพร้อมกับความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตลอดจนถึงการเดินทางไกล และการผจญภัยไปในที่ต่างๆนั้น ก็ถือว่าดาวมฤตยูสำแดงเดชในภพเรือนปัตตนิได้เป็นอย่างมาก ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิก ในห้วงปี หกแปด หกเก้า ถึงปี เจ็ดสิบ นั้น ดาวที่ส่งผลกับชาวพิจิก และมีความสัมพันธ์ที่ส่งผลต่อลัคนาโดยตรงนั้น ก็น่าจะเป็นพระราหูที่จตุโกณถึงลัคนาและเป็นเกษตราธิบดี และดาวมฤตยูที่เล็งลัคนาและสถิตที่ภพเรือนปัตนินั้น ก็ถือว่ามีผลพวงแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชีวิต แต่ดาวพระเสาร์ที่สถิตในภพเรือนปุตตะไปจนถึงปี เจ็ดสิบ นั้น ก็ถือว่ามีผลพวงสำคัญ และถือว่ามีอิทธิพลและสำแดงเดชในภพเรือนนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นก็แสดงถึงในเรื่องของความเสียหาย ความเหนื่อยยาก ความโทษทุกข์ ความพลัดพราก ความเจ็บป่วยทั้งหลาย ในเมื่อเป็นเกณฑ์พินทุบาทในภพเรือนปุตตะ ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่ห้าของลัคนานั้น ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่เสียในเรื่องของบุตรหลานบริวารความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการห่างไกล การพลัดพราก หรืออุปสรรคและปัญหาที่เกิดจากบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งดาวพระเสาร์ในภพเรือนนี้ และเป็นราศีของดาวพฤหัสที่สถิตในราศีมีนนี้ ก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้ง ทั้งความรักความสัมพันธ์อารมณ์ทางเพศ เพราะดาวพระเสาร์ที่สถิตในเรือนของพฤหัสในเรื่องของตรรกะความคิด และการแสดงทัศนะที่มีเหตุมีผลนั้น ก็น่าจะไม่มีความจำเป็นเท่าที่ควร เพราะดาวพระเสาร์ที่สถิตภพเรือนนี้นั้น ก็ต้องระวังเรื่องทิฏฐิมานะ การถือตัวถือตน ทั้งอารมณ์ความรู้สึก ความรัก ความสนุกสนาน ความใคร่ ก็มีความผันแปรง่าย ยิ่งดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ สถิตเป็นเกณฑ์พินทุบาทที่ภพเรือนมรณะด้วยนั้น ชาวพิจิกก็ต้องระวังในเรื่องของคนอื่น ทั้งคู่ครองคนรัก และความสัมพันธ์ที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามนั้น ก็พึงอย่าไปเกาะไปแกะไปยุ่งเกี่ยว ซึ่งดาวพระเสาร์ที่สถิตในภพเรือนปุตตะนี้ ก็เป็นห่วงในเรื่องของการอกหักลักคุด การไม่สมปรารถนา ในการสนองตัณหาและกิเลสของตนได้ แต่ดาวพระเสาร์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ และตามหลักของเกษตรเรือนแฝดนั้น ดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเช่นกัน จึงเป็นห่วงปีสองปี จนถึงปีเจ็ดสิบนั้น ชาวพิจิกหลายๆท่าน หากเข้าไปสู่สังคมสมาคม องค์กรต่างๆนั้น ก็จะเกิดมิตรภาพ และจะเกิดสายป่านทางสังคมที่กว้างขวางมากขึ้น ทั้งการได้เจอเจอคนแปลกใหม่แปลกหน้าแปลกตา ตลอดจนถึงการฝึกฝนการเรียนรู้การอบรม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตนั้น ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีครูบาอาจารย์ที่ดี มีมิตรสหายที่ให้คุณ หรือช่วยประสิทธิ์ประสาทองค์ความรู้วิชาให้ท่าน แต่ดาวพระเสาร์ที่สถิตที่ภพเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะนั้น ก็ต้องพึงสังวรไว้ว่า ในเมื่อมากคนก็มากความ ในเมื่อหลายคนก็หลายอย่าง นานาจิตตังกันไป ก็ต้องบริหารจัดการให้ดี นั่นก็คือการบริหารคน การบริหารงาน และการบริหารตน ให้อยู่ในท่าที และท่วงทีกิริยาวาจาของตนให้เป็นมิตร อันจะก่อเกิดปฏิสัมพันธ์อันดี ก็จะเป็นปีให้ชาวพิจิกนั้น ได้รับการผลักดันการทาบทาม การพึ่งพาอาศัย เพื่อให้เกิดความรุดหน้าความเจริญ และความผาสุกของชีวิตได้ ซึ่งพระราหูเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนพันธุ ถือว่าเป็นภพเรือนที่สำคัญ ก็น่าจะส่งคุณวิเศษ และให้คุณูปการต่อชาวพิจิกเป็นอย่างมาก ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ หากคิดหวังสิ่งใดที่สำเร็จด้วยชอบ และประกอบไปด้วยธรรมนั้น ก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมั่นตามความปรารถนาในปี หกเจ็ด นี้ และขอให้ปี หกแปด นั้นจงมีแต่ความสุข ความเกษมเปรมปรี ความพูนสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผุดผลไปด้วยความร่ำรวยความมั่งมี และขอให้รอดพ้นจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มาแผ่วพาน อย่าได้มาก้ำกลายในชีวิตของท่าน และขอให้เกิดความสวัสดิภาพ ทั้งการเดินทาง การสัญจร การข้ามน้ำข้ามทะเลทุกที่ทุกสถาน เพื่อให้รอดพ้นจากอุปสรรค ความทุกข์ ความโศก ความเศร้า ในปีศกนี้ ก็ขอให้มารายหายสิ้นไป และก่อเกิดความสิริความมงคลในชีวิตของชาวพิจิกทุกๆท่าน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จงมีแต่ความโชคดี สวัสดีครับ